จากสปปลาวเนาะ สาธุสาธุสาธุโอ้โห ในกำลัง แห่อันนี้เฉพาะคนสปปลาวนะโยมนะเยอะมากเลยนะอันนี้คือที่แห่มาเนี่ยคือพี่น้องจากสปปลาวส่วนพี่น้องฝั่งไทยรอรับอยู่ทางนู้นนะ
พี่น้องครับพี่น้องพี่น้องคณะผ้าป่าเรา นั่งด้านหลังได้อาคารด้านหลังเราเตรียมไว้ให้แล้วนะครับอาคารด้านหลัง
อันนี้มาแก้บนขายที่ บนได้กี่วันอ่ะ
มาสองครั้งในครั้งที่สามสองอาทิตย์จ้ะ
โอ้สองอาทิตย์เริ่มบนว่าได้ไงเนี่ย
บนว่าขอให้ได้ขายจ้ะ
ขอให้ได้ขายจื้อเอาเด้อผู้ใดอยากขายที่อ่ะบนบอกว่าขอให้ได้ขายบอกเป็นว่าขอให้ได้ราคา